มาทางนี้เลยค่ะ อยากดูทีวีแต่ไม่อยากติดจานดาวเทียมหรือเสาอากาศให้ยุ่งยาก เพียงมีสองเส้นนี้ก็สามารถดูได้แล้วค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องและวิธีเชื่อมต่อกันเลยค่ะ ภายในกล่องเขาให้อุปกรณ์มาครบมากๆเลยนะคะ มีรีโมท คู่มือการใช้งาน กล่อง จี เอ็ม เอ็ม Smile Plus สาย เอช ดี เอ็ม ไอ อะแดปเตอร์ และก็ถ่านค่ะ เรามาดูวิธีการติดตั้งกล่องกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเสียบสายอะแดปเตอร์ เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เชื่อมต่อกับทีวีของคุณลูกค้าค่ะ และขาดไม่ได้เลย น้องเสา Wi-Fi ยู เอส บี ของ จี เอ็ม เอ็ม หมุนได้นะคะ เสียบเข้าที่หลังกล่องได้เลย เสร็จแล้วเสียบปลั๊ก อย่าลืมเปิดเครื่องกันนะคะ ต่อไปให้กดรีโมทไปที่ปุ่ม Home พอถึงหน้าจอนี้แล้วให้เข้าไปที่ตั้งค่า Wi-Fi เลือก Wi-Fi ที่บ้านและใส่รหัสให้เรียบร้อยเลยค่ะ จากนั้นให้กดกลับมาที่หน้านี้ และกดไปที่อินเทอร์เน็ตทีวี เลือกช่องหรือรายการที่อยากจะรับชม จะบอกว่าลื่น